จุด check point แรกค่ะ ถ้าคุณอยากกู้ให้ผ่าน คุณจะต้องทำแบบนี้ค่ะ คือขอเครดิตบูโรออกมาก่อนนะคะ แล้วก็มาดูค่ะว่าภาระในบูโรของคุณเนี่ยต่อเดือนเนี่ยคุณผ่อนอยู่แล้วนะคะ เดือนละกี่บาทค่ะ การตรวจสอบภาระในบูโรนะคะ เราจะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกคือภาระบูโรตัวที่มันกำหนดยอดผ่อนคงที่ต่อเดือนมาให้เราแล้วค่ะ ว่าเราจะต้องผ่อนต่อเดือนเดือนละเท่าไหร่นะคะ เช่นสินเชื่อบ้าน สินเชื่อรถนะคะ หรือสินเชื่อส่วนบุคคลค่ะ พวกนี้จะระบุมาให้เราเลยค่ะ ว่าเราต้องผ่อนต่อเดือนนะคะ ที่เดือนละกี่บาท เราก็เอาภาระบูโรของกลุ่มนี้มารวมกันไว้เลยนะคะ ส่วนกลุ่มที่2ค่ะ จะเป็นกลุ่มที่ไม่ระบุค่ะว่าเราจะต้องผ่อนต่อเดือนเดือนละเท่าไหร่นะคะ เราจะใช้วิธีการดูนะคะ ยอดใช้จ่ายของเดือนล่าสุดค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่นสินเชื่อบัตรเครดิตนะคะ สินเชื่อบัตรกดเงินสด หรือสินเชื่อ OD ค่ะ พวกนี้เนี่ยเราจะดูนะคะ ยอดใช้จ่ายเดือนล่าสุดในบูโรค่ะ ว่าเราใช้ไปนะคะ ที่ยอดเท่าไหร่ แล้ววิธีการคิดเป็นภาระเราจะคิด 10% ของยอดที่เราใช้นะคะ ที่ในบูโรเนี่ยเดือนล่าสุดค่ะ ยกตัวอย่างเช่นเดือนนี้เนี่ยคุณมีการรูดใช้บัตรเครดิต รูดใช้บัตรกดเงินสด หรือวงเงิน OD นะคะ สมมุติคุณใช้วงเงินไปทั้งหมดที่ 100,000 บาท มันจะถูกคิดเป็นภาระ 10% ของ 100,000 บาท นั่นก็คืออยู่ที่ 10,000 บาทค่ะ หลังจากนั้นให้เรารวมนะคะ ภาระในบูโรนะคะ ประเภทกลุ่มที่ 1 ที่มันเป็นภาระแบบคงที่ต่อเดือน รวมกับประเภทกลุ่มที่ 2 ที่เราจะต้องใช้ 10% ของยอดใช้เดือนล่าสุดในบูโรนะคะ เอา 2 ตัวนี้มาบวกกัน แล้วดูว่าในแต่ละเดือนเรามีภาระผ่อนที่เท่าไหร่ต่อเดือนค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะมาเปรียบเทียบค่ะ ว่ารายได้กับภาระในบูโรของเราเนี่ยนะคะ มันเป็นสัดส่วนที่เท่าไหร่ค่ะ ถ้าคุณหารออกมาแล้วนะคะโดยเอานะคะหนี้เนาะที่คุณต้องจ่ายต่อเดือนเนี่ยหารด้วยรายได้นะคะ ต่อเดือนของคุณแล้วคูณ 100 ค่ะ ถ้าสัดส่วนตรงนี้นะคะ มันเกิน 50% โอกาสในการกู้ผ่านของคุณนะคะ แทบจะเป็นศูนย์ค่ะ ดังนั้นนะคะ คุณจะต้องจัดการเคลียร์ภาระในบูโรให้สัดส่วนนะคะของภาระในบูโรส่วนด้วยรายได้ของคุณเนี่ยมันน้อยกว่า 50% ลงมาค่ะ ยิ่งน้อยได้เท่าไหร่นะคะ โอกาสในการกู้ผ่านของคุณก็จะสูงมากขึ้นค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่นวันนี้รายได้ของคุณนะคะอยู่ที่นะคะเดือนละ 100,000 บาทค่ะ แต่ปรากฏว่าคุณมารวมภาระในบูโรแล้วเนี่ยมีอยู่ประมาณ 60,000 บาท เราเอา 60,000 หาร 100,000 นะคะ แล้วคูณ 100 เข้าไป ก็แสดงว่าคุณมีภาระแล้ว 60% แบบนี้โอกาสในการกู้ผ่านริบหรี่เลยค่ะ